สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมคุณนนท์การเกษตรอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตการปลูกหน่อไม้ฝรั่งแบบร้างรากนะครับ จะมาอธิบายการปลูกไว้กินเองลงในกระถางนะครับ การ ดูแลนะครับต้นกล้าหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ตั้งแต่การ ปลูกเพาะปลูกนะครับ จนไปการใส่ปุ๋ยดูแลนะครับ การให้น้ำนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ คนก็จะพูดว่าเอ้ยหน่อไม้ฝรั่งมันปลูกยากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะบอกไว้ให้เลยนะครับ ว่ามันดูแลง่ายมากนะครับ สำหรับการดูแลในกระถางนะครับ ส่วนลงแปลงนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยปลูกนะครับ เขาก็จะ ยังบอกว่ามันปลูกยาก ทั้งที่จริงนะครับ มันไม่ได้ปลูกยากอย่างที่คิดนะครับ แต่มันใช้เวลานานแค่นั้นเองนะครับ การเพาะเมล็ดก็กว่าจะเอาไปลงปลูกนะครับ มันใช้เวลานานนะครับสามเดือนสี่เดือนนะครับห้าเดือนแล้วแต่นะครับ เพราะฉะนั้นคนก็เลยยังบอกว่าเอ้ยมันปลูก ยากนะครับ กว่าจะได้เก็บนะครับ อันนี้คือมันใช้เวลานานนะครับ แต่มันปลูกไม่ยากนะมันใช้เวลานานนะครับ เป็น แปดเก้า เดือนนะครับ ถึงจะได้เก็บนะครับผลผลิต เพราะฉะนั้นผมก็จะมาพูด ถึงการปลูกไว้กินเองนะครับ ว่า เราปลูกไว้ยังไงนะครับ ควรทำยังไงมันถึงจะพอดีหรือจะขยายพันธุ์ต่อทำยังไงนะครับวันนี้ ก็จะมาพูดยาวๆเลยแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงตัวนี้ก่อนแล้วกัน ตัวเมล็ดพันธุ์นะครับ เริ่มต้นเลยคนจะปลูกหน่อไม้ฝรั่งนะครับ เขาก็ต้องมีเมล็ดพันธุ์หรือต้นพันธุ์ใช่ไหมครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์อันนี้ผมก็เอามาแต่สวนนะครับ อันนี้ผมถอนมาตัดมานะครับ สามวันสี่วันแล้วแหละนะครับ อันนี้ก็เลยเอามาให้ดูเผื่อใครไม่รู้นะครับ ว่าเมล็ดพันธุ์มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวมันดกดกนะครับ ต้นนึงเนี่ยก็เยอะนะครับ ก็ออกสีส้มๆแดงๆนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูนะครับ ทีนี้นะครับ เมื่อได้เมล็ดพันธุ์มาแล้วครับ เราก็ต้องเอามา แกะออกครับ แกะเมล็ดออกเนี่ย เมล็ด อยู่ในผลของมันเนี่ยครับ หนึ่งผล ก็จะมีตั้งแต่หนึ่งเมล็ดถึงสี่ห้าเมล็ดแล้วแต่เมล็ดที่สมบูรณ์นะครับ อันนี้มีหนึ่งเมล็ดนะครับ อันนี้ก็คือเมล็ดพันธุ์นะครับ อ่ามีอันนี้มีสอง แล้วก็เอาไปล้างน้ำครับ ไปล้างน้ำแกะต้องแกะออกก่อนนะเผื่อจะได้เมล็ดนะครับ ก็ต้องเอาไปล้างน้ำนะครับ ก็ เอาไปตากแดดผึ่งแดดไว้นะครับหนึ่งวันนะครับ แล้วก็เอามาเพาะ ลงแปลงหรือ ลงถุงดำนะครับ การเพาะเมล็ดก็ต้องเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ อ่าหนึ่งคืน หรือสามสิบนาทีก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ห่อใส่ผ้าอย่างที่ผมลงให้ดูหลายๆคลิปนะครับ ทีนี้เมื่อได้ลงมาแล้วนะครับ เราก็จะเอามาเพาะลงในถุงดำ ในถุงดำนี้ก็จะมี อ่าแล้วแต่เราจะใส่นะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆครับ พอลงไปให้ดูหลายคลิปแล้วนะครับอ่า อันนี้ก็คือ เอาเมล็ดนะครับหยอดลงไป หลังจากที่เราแช่น้ำแล้วก็ห่อผ้าไว้จนรากมันงอกออกมาครับประมาณเกือบหนึ่งอาทิตย์นะครับเกือบหนึ่งอาทิตย์ครับ ทีนี้เราก็มาลงในถุงดำที่เราเตรียมดินไว้ดินที่ใช้ก็เป็นดินร่วนดินร่วนปนทรายประมาณนี้นะครับ ก็เอามาผสมกับเกล็บดำนะครับแล้วก็เอามาใส่ในดิน ผสมลงในถุงดำนะครับแล้วก็หยอดเมล็ดลงนะครับหลังจากที่เมล็ดมันงอกรากออกมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วก็เอาลง อันนี้ก็จะประมาณหนึ่งเดือน นะครับหนึ่งเดือนนิดๆนะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ นะครับอันนี้ถุงดำนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าผมเพาะไว้นะครับ วันนี้ไม่ได้อยู่ในสวนนะครับมาอยู่บ้านหน้าบ้านผมก็ปลูกไว้กินเองนะครับ อ่าอันนี้ก็คือสองเดือนกว่า อันนี้สามารถส่งได้ครับแต่ผมยังไม่ส่งนะครับผมก็จะดูแลไปให้เขาสวยๆนะครับผมจะ เพื่อดูราคาเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเอาส่งก็ประมาณสิบบาทนะครับผมก็จำหน่ายอยู่เพราะว่ามันมีอยู่ประมาณสามเมล็ดสองสามเมล็ดสี่เมล็ดห้าเมล็ดแล้วแต่นะครับอันนี้พูดให้ฟังนะครับ ก็ดูแลไปเรื่อยๆครับอ่าดูแลไปเรื่อยๆ การดูแลนะครับ ก็ไม่ต้องไปใส่อะไรเยอะแยะมากมายครับ ถ้ามันเยอะต้นมันเยอะผมก็ถอนออกนะครับถอนออกเอาไว้แต่ต้นใหญ่ๆเพราะว่าเริ่มต้นมามันก็จะต้นเล็กใช่ไหมครับอันนี้มันก็เยอะไปแล้วอันนี้การดูแลนะครับการดูแล อันนี้ อันนี้เอาให้ดูเพื่อความเข้าใจนะครับก็ถอนออกนะครับ อ่าเพื่อให้เขาออกมาใหม่นะครับอันนี้ ก็ดูแลกันนะครับสำหรับการ เลี้ยงนะครับต้นหน่อไม้ฝรั่งก็ให้มันสวยงามนะครับ อันนี้ก็คือสองเดือนกว่านะครับมาไว้สักสามเดือนแล้วกันนะ สามเดือนสี่เดือน อันนี้ก็เอามาให้ดูนะครับ นี้ก็ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับอันนี้ลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือถอนออกนะครับ มีแม่ค้าขี่รถผ่านนะครับ ขายกับข้าวนะทุกวันตอนเย็นนะอ่า ไม่เป็นไรครับ โอเคอันนี้ก็ถอนไปเรื่อยๆครับอันนี้ก็คือการดูแลนะครับตัวตัวต้นที่ มันติดมา มันต้นเล็กนะครับตอนนี้มันใหญ่แล้วเราก็เอาเหลือไปต้นใหญ่นะครับเดี๋ยวเขาก็ ออก หน่อทีนี้ อ่าเมื่อ เรา ดูแลนะครับการเลี้ยงดูนะครับเสร็จ นะครับ ก็จะมาพูดถึงการ รดน้ำครับ การรดน้ำทำยังไงนะครับบางคนรดทุกวันไหมกี่วันรดตอนไหนนะครับอันนี้ผมบอกเลยหน่อไม้ฝรั่งมันชอบแดดนะครับชอบแดดเพราะฉะนั้นมันไม่ค่อยชอบน้ำแน่นอนนะครับ แต่มันก็ต้องการความชุ่มชื้นเวลามันออกหน่อใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เหมือนข้างหลังผมนี่ผม อ่าแทบจะไม่ได้รดน้ำเลยครับ ฝนนะครับ แล้วก็ รดเป็นบางครั้งนะครับ ฝนนี่ สามสี่ห้าวันแล้วแต่ครับ หรือเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์มันตกมาผมก็จะปล่อยมันตามเลยนะครับ ไม่ได้รดทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้นหน่อไม้ฝรั่งอดน้ำไว้สักสิบห้ายี่สิบวันยิ่งดีนะครับ มันก็จะได้ออกหน่อมาพร้อมกัน อันนี้มันคือการดูแลนะครับ หน่อไม้ฝรั่งมันจะง่ายตรงนี้ครับ อยู่ข้างหลังผมนี้ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าใครได้ติดตาม อันนี้ผมเพาะจากเมล็ดนะครับ แต่เป็นสายพันธุ์สีม่วงนะครับ ผมนี้ผมก็ ประมาณหนึ่งปีแล้วแหละนะครับ ตั้งแต่ปลูกขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะให้ดูด้วยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ การดูแลแล้วก็จะอธิบายให้เข้าใจนะครับ สำหรับก้านะครับ ก็ เพาะไปเรื่อยๆครับ ส่วนล้างรากก็ต้องขุด นะครับ บางทีบางคนถาม <laughs> ผมส่งให้นะครับ บางทีกลัวมันตายนะ มันไม่ตายนะครับ ขุดล้างรากเผื่อจะได้นะครับ บางคนใจร้อน อย่าใจร้อนนะครับ มันใจเย็นๆนะครับ มันยังไงมันก็ได้ปลูกนะครับ บางคน เอาไปปลูกก็กลัวมันตายนะครับ เดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ดูลงในกระถางนะครับ เพื่อความเข้าใจและอธิบาย ง่ายๆนะครับ โอเค อันนี้คือสีม่วงครับ ก็มีติดดอกออกผลนะครับ ก็เก็บบ้างนะครับ ลง เพาะบ้างนะครับ ก็เริ่มทยอยทยอยมีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมหาอาวุธก่อน อ้าว เดี๋ยวผมให้ดูแต่ละกระถางนะครับ แล้วก็ตัวผมเพาะไว้อยู่ที่บ้านนี่ครับ ไม่ได้อยู่ในสวนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไง แล้วก็จะอธิบายนะครับ ให้เข้าใจด้วยนะครับ โอเคครับผม ตามผมมาเลย